Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the
เหมือนเหมือนจริงนะเหมือนจริง อุ้ยดูรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ Realsense น่ะหูถามหาเก้าอี้เลยอ่ะ สวัสดีครับน้องชาย
น้าสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
ครับนะ
พี่โกสวัสดี
สวัสดีครับ
อุ้ยถือปืนสามเลยเหรอลง
ครับน้าสวัสดีครับ
อ้าหายน่ะ
มาโอ้โห
อันนี้สนใจเก้าอี้เหรอครับเนี่ย
ขนาดมีสี่อยู่เนี่ย
ใช่ครับน้า
โอ้โห สนใจเก้าอี้อย่างนี้ อันนี้มีผลงานอะไรบ้างครับเนี่ย
ผลงานเหรอครับ
รับไปเลยครับ
อ่ะ
ถือว่าผ่าน
อ่ะนะ
อ๋อ
ให้ง่ายยังนะรับไปเลยเหรอไม่คุยเนี่ยเหรอนะฮะ
เงื่อนไขเก้าอี้ก็คือเปิดใช้งานการ์ดเต็มรูปแบบครับ มีทั้งหมดเยอะครับ หลายใบ เรียนรู้เอาได้ในอนาคตมีก็มี Reaper คือ25 ล้าน ปฏิเสธไม่ลง มี Protect ก็คือสำหรับเวลาแบบอยากพักหายใจไง เวลามีแบบ บักหายื่นหาอะไรมาแปลกๆ แล้วก็ปัดทิ้งได้เลยครับ แบบ Protect แล้วก็แถมด้วยนะมีระยะเวลา
เช่นนะ มีเช่นไหมครับแบบบักหาแก๊งไหนที่แบบชอบยื่นบ่อยๆ
บักหาแบบ ไม่มันก็ต้องแล้วแต่เขาสิว่าเขาแบบ มีโจทย์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
แล้วก็มี ignore ครับ ignore นี่คือแบบ เราจะทำอะไรก็ได้พวกพี่หลับหูหลับตา มูลค่า5 ล้านครับ แล้วแต่จะคิด ว่าจะทำอะไร
มีตัวอย่างไหมครับ อันนี้
มีตัวอย่างไหมยกตัวอย่างเช่น
งง
สมมติไอ้โกเลื้อนอยากจะตีตำรวจ แต่ว่ามันไม่ได้มีจำกัดมูลค่าความเสียหายใน5 ล้านประเมินไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็จะให้1รอบรี เราก็ไม่สนใจเลยอ่ะ อันนี้ในกรณี
อ๋อสภาจะไม่มายุ่งตรงนี้ถูกไหม
ตำรวจใช่ไม่ยุ่งครับ1รอบรี แต่ถ้าเกิดว่าสมมติคุณแบบหมั่นไส้แก๊งนี้มากเลยแต่แม่งติดนู่นติดนี่ คุณก็ยื่นไปเลยอีกหนอไม่สน5 ล้าน ครบปุ๊บจบเลย อ่ะง่ายนะง่าย
ครับ
แล้วมีอะไรอีกเมโลอ่ะ
ปัดไม่ได้ใช่ไหมครับนะ
แล้วก็มี Commander ครับนะ
มี commander ครับ คือคุณสามารถ
เยี่ยอะไรเลย
เปลี่ยนผันตัวเองจาก player เป็น playmaker ได้เลย คุณอยากจะให้แบบแก๊งที่แบบไม่ใช่เก้าอี้ ตีกันดีกันหรือจะอะไร ได้หมดเลย แล้วแต่บัญชา
อ๋อ
ไง
ก็สมมติว่าแบบบังคับเขาไปตีอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ 5 ล้าน
พี่ เออที่ Commander จะใช้กับเก้าอี้ไม่ได้พี่
ใช่มันใช้ไม่ได้ไง ก็ตะกี้เพิ่งพูดไป ขอแค่คุณมีเก้าอี้ ทุกสิ่งก็เป็นได้ตามที่คุณปรารถนา คุณสนใจไหมล่ะ
สนใจครับนะ
นะผมว่าน้าต้องลืมขายของสำคัญไปหนึ่งอย่างนะ
ไหนว่ามา
เก้าอี้จะได้สล็อตพิเศษเป็นเขาเรียกว่าผู้เล่นคนที่41เรื่องนี้ไม่ขายไม่ได้เลยนะ
ไง 41 คน
เฟี้ยวไหมแบบนี้คนอื่นมี40 เรามี 41
เฟี้ยวกว่าคนอื่นเขาอีก แล้วก็มีสิทธิ์สลับคนเข้าออก โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยสิทธิประโยชน์มากมาย
จริงแล้วเก้าอี้ก็ถูกแบบว่าแต่เก้าอี้ก็ต้องแบบว่ารับความเสี่ยงนะแบบว่าจะมีคนมาแบบท้าชิงหรือแบบว่าอะไรตลอดนะมันก็ต้องแบบว่าเป็นของที่ทุกคนในเมืองอยากได้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะถูกไหมล่ะ
จริง ถูก ใครๆก็อยากขึ้นแท่นเก้าอี้ แล้วไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่เก้าอี้นานพอเนี่ยโอ้โห ไปถึง meeting นี้เรามีเสื้อด้วยนะ
เสื้อเก้าอี้เหรอนะ
ใช่อ้าวก็เหมือนที่มึงเคยอ่ะมึงจำได้ไหมล่ะ
ไม่
อ๋อเออว่ะ
เออ5ตำแหน่งโชว์เลยเสื้อ Realsense ไง
จริง
เป็นลูกกระตานกฮูก วางไว้หน้าทางเข้า เดินเข้ามายิงเห็นหญิงกรีด
สูทดำทอง Realsense โอ้โห
เออยิงเห็นหญิงกรีด
อินซีครับนะอินซีครับ
อ๋ออินโทษทีโทษที
ตาอินซี
โทษทีครับโทษที ใครจะไปรู้ล่ะก็มันปาดมัดคาร่าซะขนาดนี้ นึกว่านกฮูก
นี่ขนาดเขาโดนรีตัว2รอบมานะดูเขาวันนี้เขากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแล้ว
โหเขากลับมายิ่งใหญ่ขนาดนี้
จริงนะ
เหมาะสมจริงเลย
เหมือน
เอาเลยไหม
เลยนะเร็วมากเลย
เอาเลยไหมเก้าอี้เนี่ย
ไม่มี เอาครับนะ
แต่ว่าเงื่อนไขมันก็ต้อง สักเล็กน้อยอ่ะเราต้องดูคนสนใจก่อนใช่ไหมล่ะ
ได้ครับนะยังไงก็ได้ครับให้ตียังไงก็ได้ครับ
เฮ้ยโอ้โห
ตอนนี้ Realsense กับโยชิดะมีการตีมีการ story
ยังมี story อยู่
โถเอางี้ละกันเอางี้ละกันคือถ้าเกิดว่าสมมติเนี่ย คุณผ่านเขามาได้ค่อยมาว่ากันแล้วกันเรื่องเก้าอี้
ได้ครับนะรีบจบให้เลยครับ
เฮ้ยโอ้โหโก
โอ้โห เข้มปะนะเข้มไหมก็เมื่อวานผมเมื่อวานก่อนบางทีที่บอกว่าโยชิดะจะเล่นแค่นี้จริงเหรอแบบ เดือดนะบอกเลยแบบ
โอ้เอ้ยแล้วมีอะไรอีกนะมีการ์ดอีกใบหนึ่งไอ้แท็ก เมโล
2 year
What coin to year
มี What Coin to Year นะ คือเราแบบ
ให้ทุกเดือน
ให้ทุกเดือนนะการ์ดพวกนี้ให้ทุกเดือนใช้เสร็จปุ๊บหมดไปเดือนต่อไปรี
สำหรับสิทธิ์สำหรับเก้าอี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง What Coin to Year นี่เองรู้สรรพคุณใช่ไหม
ครับผม
ให้บริการแบบไม่ต้องจ่าย What Coin เลยโอ้โหอลองช่อง แล้วสามารถแบบนี่มีโปรโมชั่นสลับคนด้วยนะถูกต้องไหมเมโล
ใช่ค่ะเดือนละ2 ครั้งนะคะเนี่ยโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมไม่เสีย
โอ้ยบักห้าผีปอบ มีแต่ได้ก็ได้ สวัสดีแก
แล้วยังมี
สำลักเลย
นะคะเนี่ย
ครับยังไงครับ
เรื่องของ สวัสดิการที่จะได้รับเพิ่มทุกเดือน
สวัสดิการรายเดือนก็มีนะคะเนี่ย
ยกตัวอย่างเช่น
ทองดำและ power shot
power shot ค่ะ
โอ้โหรถแรกแจกแถมขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว
คือใครได้ครอบครองเก้าอี้เนี่ยบอกตรงๆเลยนะครับฟื้นฟูก็ไวไปได้ไกลกว่าเดิม
เท่ด้วยอีก
เท่ด้วยจริง
จริง
เวลามีเรื่องนะเขาเนี่ยปกติคนปกติไล่ออกเลยครับแต่ถ้าเป็นเก้าอี้เชิญเสือกได้ตามสบายไง
นี่ค่ะสิทธิพิเศษสำหรับเก้าอี้นะคะสามารถซื้อกล่องดำได้ในราคาพิเศษค่ะ
ตรงนี้เลยอ่ะ
แก๊งอื่นซื้อแพงนะคะเราซื้อถูกเพราะเราเป็นเก้าอี้
กูเนี่ย
เป็นไง
คือยังไงอ่ะ
โอ้นิ่มนวลคุ้มมาก
มีแต่ได้ก็ได้
เขาแจ้งอีกทีนึง
อันนี้สภาบ้านเราคือใครอ่ะ
ใช่ต้องดูความสนใจก่อน
สภาบ้านเราคือใครอ่ะ
มีนามมี
นี่ครับนี่ครับคนนี้ครับ
สองคนนี้ครับ
นี่คือใครอ่ะ สองคนนี้อะนะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะพี่สิทธิ์สำหรับเก้าอี้นะคะ นั่งรักษา นั่งเพิ่มเลือดอะค่ะ ที่เดอะโดม
จริงคุณไม่ต้องไปหาหมอเลย คือคุณมีเก้าอี้เลย โซฟาให้นั่ง
เลือดไม่เต็มขอนั่งสัก1-2 นาที
แผลเวอะแผลไฟไหม้รักษาได้หมด
จริงครับ
บริการชั้น first class เป็นไง แล้วเองลองคิดสภาพดูเดี๋ยวเวลาประชุมอ่ะคนอื่นเขาไปยืนตามขอบอะเองนั่งอยู่เก้าอี้เนี่ย แล้วยิ่งถ้าเป็นตัวกลางนะ โอ้โหอลองช่อง หญิงเห็นหญิงกรี๊ดหญิงแฉะ คิดว่าไง
ตัวกลางน่าจะมีคนอยู่แล้วครับตอนนี้ผมคิดว่า
ตัวกลางเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมโกตัวกลางใช่ไหม
ครับอะไรครับนะ
แต่นี่ใช่ไหมตัวกลางน่าจะเป็นไอ้นี่นะแก๊งแดงใช่ไหม
เคยมีการแบบว่า
กากีนังนี่มันสุดจริงๆว่ะ
ไม่ใช่ครับนะไม่ใช่ครับ
เลวิสครับนะเลวิสครับ นะดูแล้วกันว่ารุ่นใหญ่ขนาดไหนดูT20นะดู
เฮ้ย อ๋อเออว่ะ เข้าประมูลด้วยนี่
ดูครับนะT20นะ
แต่เองฉลาดมากเลยนะ ที่เลือกT20เพราะว่ามันเป็นรถแบบ เบสของทุกคันในเมือง แต่เคยห่อหรือยังเคยแบบ
ก็กินแล้วครับกินคนแล้วครับนะ
โอ้โห
ยุย
กินไปแล้วด้วยอ่ะนักตัว
ไปหมดแล้วจับคนมาทำแม่ย่านาง ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ เอางี้แล้วกันผ่านมาให้ได้แล้วค่อยมาคุยกันแล้วกันครับ
ได้ครับนะได้ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วนี่อันนั้นแม่ใครมารอหรือเปล่าครับนะ
แฟนผมแฟนผม
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคครับ ผ่านมาให้ได้ครับ แล้วค่อยมาว่ากันครับ โชคดีครับ
ได้ครับนะขอบคุณครับ
ครับ
ครับเรือเซน
โอ้สิทธิประโยชน์เยอะแยะ
ใกล้จบยังอ่ะใกล้จบยัง
น่าจบน่าถ้าได้เล่นน่าจบนะครับ
อันนี้ปีเก่าครับนะ
ถ้าจะเล่นน่าจบพูดเหมือนพวกเขาไม่เล่นเลยอ่ะ
ปีเก่าครับมีตังค์ให้เยอะไหม
ก็นั่นแหละครับประมาณนั้นเขา
เองเลขอะไรเองเลขอะไร
พูดเล่นนะ
โอเคครับไว้เจอกันนะว่าไงครับ
ผมยื่นเรื่องขอกู้กล่องดำไปครับ แต่ยังไม่ไหนเขาบอก
อันนี้เดี๋ยวคือข้อแนะนำนะครับ ก็คือ เราตอนนี้เราหยุดกู้แล้ว เพราะว่าหลังจากที่เราให้กู้ไป2แก๊งเนี่ย เจ๊งครับพูดตรงๆ เราก็เลยจะเปิดให้ใช้งานเป็นโดมแทน โดมเนี่ย เรา พี่ไม่แนะนำให้เราเป็นหนี้แต่พี่แนะนำให้เราอ่ะเข้ามาพร้อมกันแล้วไปฟาร์มโดมทีเดียว มันดีกว่าเป็นหนี้เยอะครับ คุณจะได้เป้าตามที่คุณต้องการด้วย โดยที่คุณไม่ต้องเป็นหนี้ใครเลย
ไม่มี
ใช้โดมดีกว่าครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
ไม่ถึงล้านผมไม่เอานะนะ
ขอให้เจอโยชิดะนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีครับโชคดีครับ เอ้ยสลิม เองเป็นผู้ดูแลบ้านเนี่ย เองรู้ข้อมูลเยอะหรือยัง และเองรู้ไหม
เยอะเยอะครับ
ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติเป็นผู้ดูแลบ้านที่มีเก้าอี้เนี่ย มันจะแบกรับอะไรบ้าง
ถูก
ไหวลูก
เรียกใครลุง
มาครับเรื่อง
เรียกพี่เดี๋ยวนี้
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 ไม่ชอบเลยนะ ไม่ชอบเลยตั้งแต่เป็นสลิมนะแล้วพกนกหวีดอีก
เรื่องการ์ดสำหรับเก้าอี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเนี่ย
ใช่
เกริ่นไว้ก่อน
เองสามารถรักษาผลประโยชน์ให้เขาได้ไหม
ได้ครับ
เองเป็นแฟนใครใน Realsense
ไม่มีครับ
นั่นเองต้องหาแฟนใน Realsense เพราะเองจะได้รักษาผลประโยชน์ให้
ถูก
Realsense
ถูก
ไอ้หนุ่มมีใครโสดไหมตรงนั้นอะ Realsense จีบสภาเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง หยอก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 
โอดบริหารม้ามให้ดี ไม่งั้นม้ามอาจจะหายไป
น้าต้องเป็นคนประเภทได้